ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกตอนที่ 17 Pāranimmitta issaro kusalā dhammā. Saṅkhārakkhandho dukkhaṃ aniccaṃ anattā. Rūpakkhandho buddhaprabhā yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Brahmā issaro kusalā dhammā. 1.10.8 ส่วนขยายความรู้ คาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก บทสวดที่ 14 ถึง 17 ผลอันยิ่งใหญ่ในการปฏิบัติธรรมตอนที่ 2 ความสุขที่เหนือกว่าชั้นโลกสวรรค์และพรหมโลก บทสวดที่ 14 Kusalā dhammā. Nandavivaṅko iti sammāsambuddho sukarāno yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Cātumahārājikā issaro kusalā dhammā iti vijjācaraṇasampanno a u yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tāvatiṃsā issaro kusalā dhammā. Nandapañca sugato lokavidū mahā e o yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yāmā issaro kusalā dhammā. Brahmā sattha pañca sattā satta pāramī anuttaro yamakka yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดที่ 15 Tusitā issaro kusalā dhammā. Pukayapa purisadammasārathi yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดที่ 16 Nimmānarati issaro kusalā dhammā. Hetupova satthā devamanussānaṃ tathā yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
บทสวดที่ 17 Paranimmitavasavattī Issaro kusalā dhammā. Saṅkhārakkhandho dukkhaṃ aniccaṃ anattā. Rūpakkhandho buddhapapha. Yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Brahmā issaro kusalā dhammā. คำสวดที่เป็นมนต์คาถาให้จิตสงบในบทสวดที่ 14 Sukarāno Nandapañca Mahā Eo Yamaka บทสวดที่ 15 ปุกยปะ เป็นคัมภีร์อภิธรรมปิฎกสี่ บทสวดที่ 16 เหตุโปวะ บทสวดที่ 17 พุทธปภะ การนิพพานเป็นความสุขที่เหนือกว่าชั้นโลกสวรรค์และพรหมโลก นิพพานคือการดับสนิทแห่งกิเลสและกองทุกข์ เป็นสภาพโลกุตตระอันเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดในศาสนาพุทธ เป็นการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เป็นความสุขที่ทุกข์อันใดไม่อาจมากล้ำกรายได้ ผู้ปฏิบัติต้องมีมรรคเป็นหนทางแห่งการดับทุกข์ ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง สัมมาสังกัปปะ ความคิดที่ถูกต้อง สัมมาวาจา วาจาที่ถูกต้อง สัมมากัมมันตะ การปฏิบัติที่ถูกต้อง สัมมาอาชีวะ การหาเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง สัมมาวายามะ ความเพียรที่ถูกต้อง สัมมาสติ การมีสติที่ถูกต้อง สัมมาสมาธิ การมีสมาธิที่ถูกต้อง หมายถึงญาณสี่ ทบทวนภพภูมิที่เป็นสวรรค์ ซึ่งเป็นภูมิที่หนึ่ง กามาวจรภูมิ ประกอบไปด้วยหกชั้น คือ ชั้นจาตุมหาราชิกา ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรติ ชั้นปรนิมมิต วสวัตรี ภูมิสอง รูปาวจรภูมิ เป็นที่อยู่หรือสภาวะจิตของรูปพรหมหรือระดับจิตใจของท่านผู้ได้ฌานในรูปภพทั้ง 16 ชั้น ด้วยอำนาจรูปาวจรกุศล คือผู้ที่เจริญและได้ฌานสมาบัติชั้นต่างๆ เมื่อทำลายขันธ์แล้ว จะได้บังเกิดในรูปพรหมต่างๆ ดังนี้ 1. ชั้นปฐมญาณภูมิ 2. ชั้นทุติยญาณภูมิ 3. ชั้นตติยญาณภูมิ 4. ชั้นจตุตถญาณภูมิ 5. ชั้นสุทธาวาสภูมิ ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่ 12 ถึง 16 ภูมิสี่ โลกุตตรมรรคกับโลกุตตรผล โลกุตตรมรรคคือญาณหรือความรู้ที่เป็นเหตุให้ละสังโยชน์ได้ และก้าวขึ้นสู่ความเป็นอริยบุคคลในระดับต่างๆ คือ 1. โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกทาคามิมรรค สกทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล อรหัตตมรรค อรหัตตผล และการเข้าสู่นิพพาน อธิบายเพิ่มเติม มรรคมีองค์แปด เป็นหนทางของการดับทุกข์ เป็นสภาพโลกุตตระอันเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดในศาสนาพุทธ 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง หมายถึงความรู้ในอริยสัจสี่ 2. สัมมาสังกัปปะ ความเห็นที่ถูกต้อง หมายถึงความคิดในการออกจากกาม ความไม่พยาบาท และการไม่เบียดเบียน 3. สัมมาวาจา วาจาที่ถูกต้อง หมายถึงการเว้นจากการพูดเท็จ หยาบคาย ส่อเสียด และเพ้อเจ้อ 4. สัมมากัมมันตะ การปฏิบัติที่ถูกต้อง หมายถึงเจตนาละเว้นจากการฆ่า การเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ และการประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะ การหาเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง หมายถึงการเว้นจากมิจฉาชีพ สัมมาวายามะ ความเพียรที่ถูกต้อง หมายถึงสัมมัปปทาสี่ คือความพยายามป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิด ละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ทำกุศลที่ยังไม่เกิด และดำรงรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้ว สัมมาสติ การมีสติที่ถูกต้อง หมายถึงสติปัฏฐานสี่ สัมมาสมาธิ การมีสมาธิที่ถูกต้อง หมายถึงฌานสี่ สวัสดีค่ะ